โยสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE 4 กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้ผมก็ได้ทำภารกิจครบเรียบร้อยนะครับผมภารกิจของ กิจกรรมสงกรานต์นะครับผมก็ทำครบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมถึง 1,800 แต้มนะครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่า เสียงรถแต่งบ้านผมวัยรุ่นเยอะ <laughs> ไม่รู้เสียงเข้าผมใหม่หรือเปล่าโอเคไหม โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยนะครับว่าจะได้ของอะไรเดี๋ยวผมไปรับแป๊บนึง นี่นะกิจกรรม Mission Breaking นะครับผม FO4 ผมก็ทำครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ 1,800 นะครับผม 1,805 แต้มนะครับผมจะมาเอาใบนี้แล้วกันเอาใบแบบบวก8ชัวร์ๆแล้วกันนะครับผมหรือว่าใบนี้ใบบวก8ชัวร์ๆดีกว่า แล้วก็อันล่างด้วยนะครับผมอันล่างก็คือแบบ คือลุ้นบวก8นะครับผม6ถึง8หรือเปล่าวะ ไม่แน่ใจเหมือนกันเดี๋ยวรับมาเลยแล้วกันนะครับผมโอเครับมา1นะครับผมแล้วก็อันบน รับมาอีก 1,800 แต้มนะครับผมเข้าเลยหรือเปล่าวะน่าจะเข้าเลยแหละ โอเคครับผม <coughs> นี่บาโลเตลลี่ผมเปิดได้มา ยังไม่เอาไปขายเลยนะบาโลเตลลี่ แต่ไปเล่นจริงแม่งโหดมากเลยนะบาโลเตลลี่โหโคตรโหดอะ ยิงแบบไส้ไหลหมดนะครับผมเสียอย่างเดียวแม่ง ไม่ได้ไวแบบไม่ได้ไวปลือแต่มันแข็งมากเลยนะ เดี๋ยวว่างๆมารีวิวให้ดูแล้วกันนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาเปิดกันเลยดีกว่า นี่นะครับผมเงินกับเงิน 400M อยู่ไหนอะ หรือว่ามันรวม ในนี้อ๋อรวมไปแล้วนะครับผมโอเค รับกันไปเลย ได้มาอย่างต่ำๆนี่ 400M ชัวร์ๆแล้วนะครับผม ขอการเนี้ยปีที่น่าลุ้นสุดก็คือแบบ LS กับ MC อ่ะ โอเคเปิด 400M ก่อนดีกว่านะครับผมไป น่าลุ้นสุดก็คือ LS กับ MC นะครับผม2ปีนี่แหละ นะผมเดี๋ยวเรามาเปิดบวก8ชัวร์ๆก่อนดีกว่าผมว่าเพราะว่าบวก8ชัวร์ๆไม่มีแต่ปีกาก นะครับผมโอเค ปีดีสุดในนี้ก็เป็นปีฮอตอะผมว่า ปีฮอตพวกอองลงอองลีอะไรพวกเนี้ยนะครับผมคริสเตียโน โอเคเราเมาส์หายสักครู่นะครับผม กดกลับไปเลยดีกว่าครับผมไป เมาส์หายแล้วก็กด นะครับผม กดที่ดอเด็กด้วยนะ โอ้โห PGR เลยจะขายออกมาเนี่ยเบอร์92ด้วย โอ้โหอิตาลี LW โอ้เอลชาลาวีโอ้โห ตัวนี้โคตรอยากได้เลยเอลชาลาวี นี่ผมไม่ได้ขายนะเอาไปเล่นเลยเมื่อก่อนผมชอบมากเลยนะเอลชาลาวีอ่ะ โอ้โหเปิดได้เฉย <laughs> แต่อยากได้ตัวที่แบบแพงกว่านี้มากกว่าแต่ได้เอลชาลาวีนี่ไม่แย่นะผมเอาไปเล่นแน่นอน นะครับผมชอบมากเลยเอลชาลาวีเมื่อก่อนโอเคแล้วกูจะพูดทำไมหลายรอบวะสเตฟานเอลชาลาวีเนี่ยใบนี้อ่ะโห ปีที่น่าลุ้นก็เป็น PLS นะครับผมแล้วก็ปี MC BOE ไม่ค่อยเท่าไหร่ละ BOE ถ้ามันออกโดก็ได้อยู่ โดก็แพงอยู่นะ BOE ครับผมรอเมาส์หายเหมือนเดิม โดอ้วน MC บวก8จัดไปครับเมาส์หายละกดที่ดอเด็ก อย่างน้อยขอบวก8แล้วกันโดอ้วนอ่ะ โอ้โห VTR เบอร์12บวก8ก็ได้ไปโอ้โหประเทศอะไรของมึงเนี่ย บวก8โอเคบวก8อยู่ อ๋อวานยาม่า <laughs> วานยาม่าบอกแปรนะครับผม ชื่ออะไรแล้วไม่รู้ชื่อหน้ามันแต่ผมจำได้ว่าวานยาม่าไอ้เหี้ยนี่ โอเคครับผมสำหรับผมก็ได้ประมาณนี้แล้วกันนะผมใครได้ตัวอะไรกันบ้างไม่รู้เหมือนกัน เอชาวี่นี่ขายออกอยู่แล้วนะครับผมแต่ผมไม่ขายหรอก เอาไปเล่นน่า จะเฟี้ยวกว่านะครับผม stat ก็ speed ต้นว่าแปลกๆอิตาลีแบบไม่ค่อยคุ้นไงตัวนี้โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ น่าจะประมาณนี้แหละโอ้โหวานยามานี่ขายไม่ออกว่ะ <laughs> แต่ไม่เป็นไร ของฟรีนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมเจอกันคลิปหน้านะครับผม จะเป็นอะไรก็ รอดูแล้วกันเดี๋ยวมาดูบาโลเตลลี่ผมยิงคมๆดูก่อนแล้วกันดูดิ ผมเอาไปเล่นจริงมาแล้วนะครับผมโอ้โหโคตรโกงโคตรคมนะครับผมโคตรแข็งปั่นก็พอได้นะครับผมดู โอเคครับผมเอาประมาณนี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าครับผมไปละ โย่สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม FIFA ONLINE 4 กันเป็นที่กันอีกแล้วนะครับผม โอเคครับผมวันนี้เดี๋ยวมาเล่นกิจกรรมนี่นะไม่ใช่กิจกรรมนะ เป็นอะไรอะกิจกรรมฟรีนะครับผมเป็น DIY Factory ใช่ปะ ผมก็ได้เล่นครบไปแล้วนะครับผมประมาณ400นัดนะครับผม มาเล่นได้แค่วันละ10นัดนะก็ประมาณ40กว่าวันนะ แต่บางวันผมก็เล่นไม่ถึง400นัดไงอันนี้เลเวลละอันนี้เลเวลละไม่ใช่ เนี่ย DIY นี่นะครับผมมันปรับแบบใหม่มานะครับผมไม่รู้ผมครบหรือยังแล้วกูจะเข้าทำไมนะไม่ครบ อ๋อเข้าสู่ระบบแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมเนี่ยผมเลือกเป็นปีอัพนะครับผม top 50บวก5นะครับเมื่อก่อนราคาตอนผมเลือกมันแพงอยู่ไงเมื่อ 2-3 เดือนที่แล้วเดือนกว่าแล้ว ผมเล่นไม่ใช่แค่40วันนะเนี่ยเกิน40วันเพราะว่าบางวันผมแทบไม่ได้เล่นแรงเลยอะ เล่นมา เกือบ2เดือนมั้งการ์ดใบนี้นะครับผมแต่มันเป็นการ์ดฟรีนะครับผม ตอนนั้นแบบปีอัพแม่งโคตรแพงอยู่เลยอะแต่ตอนนี้แม่งถูกแล้วโอเครับมาเลยดีกว่านะครับผม400นัดของเรากดยืนยันไป โอเคครับผมรับมาแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่า เดี๋ยวมาเลือกใหม่ดิมีอะไรให้เลือกบ้างวะ ก็ปีอัพอีกแล้วนะผมว่าน่าจะดีสุดละ หรือว่า MC ดิ MC ก็ดีผมว่า เอา MC มันไม่มีให้เลือกวะเฮ้ย top 50ไม่มีให้เลือกบวก5อันนี้300นัดโอเค MC ก็ได้วะ น่าจะพอมีราคากว่าปีอัพอะผมว่าโอเคครับผม ไปดูในเกมกันเลยดีกว่า ไปไหนอะ <laughs> ก็เข้ามานี่แหละสดๆนี่แหละโอเคมาครับผม เดี๋ยวให้บาโลยิงสักลูกนะครับผมโชว์ความโหด โอ้โห แม่งเปิดได้มานี่เหอะใหญ่ละโอเคนี่นะครับผมเป็นปีอัพคันนักเตะ50ชื่อนะครับผม บวก5ชัวร์ๆนะครับผมโอเคมา บวก5ชัวร์ๆตัวอะไรแพงสุดโอ้โหบักกระจายเลยวะ แพงสุดก็น่าเป็นเปโดร ปาร์คอะไรพวกนี้ปะ ไม่กี่พันเองพวกแพงสุดเนี่ย เดี๋ยวผมคัดตัวบั๊กออกก่อนละกันนะครับผมเดี๋ยวคัดไปพร้อมกันเลยก็ได้ผมว่าไม่น่านานเท่าไหร่ โหนานนะเนี่ย อะไรวะ นี่ปีอัพทำไมมันกากจังอะ โอ้โห นี่100กว่านะเนี่ย ไม่ใช่ดิ ต้องเลือก OVR ผมว่าเอา stat สูงๆดีกว่า อ๋อ โอเค เลือก stat ดีกว่า เอ้า stat ทำไมมันมั่วจังอะ96ก็มีนะเนี่ย ดูดิ 96 96อะไร เอ้า แล้วกูไปเอา96มาอีก 96ไอ้ที่เอามาทำไมวะ อย่างต่ำๆต้อง100นึงอะผมว่า นะครับผม เพราะว่า96มันเกินไปไง โอ้โห แล้วมันเรียง stat มั่วจังขนาดผมกดเรียง stat แล้วนะเมื่อกี้ มั่วเกิน โอเค ผมข้ามดีกว่า ผมว่าเดี๋ยวไปดูกันตอนผมคัดเสร็จแล้วกัน ไป โอเคมาครับผมคัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห แม่งโคตรมั่วเลย ไม่รู้มันเรียง stat อะไรของมันนะครับผม โอ้โห แล้วแบบนี้ก็เจ๋งดิ ตัว bug ขายไม่ออกด้วยซ้ำผมว่า ถ้าไม่ได้พวกปาร์ค พวกอะไรพวกเนี้ย เปโดร บุสเกสเนี่ย มาเกก็ได้นะครับผมเอาเป็นปาร์คก็ดีสุด ปาร์คแพงสุดแล้วนะ สองเท้าด้วยไง เปโดรเท่าไหร่ สองเท้าเหมือนกัน โอเคครับผมมา ดอเด็กเมาส์หายครับผม โดรไง โดร มันไม่มีตัว P ไง ปาร์ค ก็เป็นโดรแล้วกัน กลางสุดก็คือ stat 98 นะครับผม ผมนึกว่า stat 100บวกไง ก็เลยเลือกใบเฮี้ยนี่มา 400 กว่านัด ดูดิจะได้กี่ M ครับผมไป 400 กว่านัดครับผม เดือนกว่า ดูดิจะได้เท่าไหร่ รูปร่างแบบนี้ เบอร์10กว่าแบบนี้ บาซือคอปกรีหรือเปล่า โอ้โห 105 เนี่ย 400 กว่านัดครับผม ได้ตัวเฮี้ยนี่มา คิดเอาแล้วกัน ไม่ต้องพูดให้เยอะนะครับผม stat เท่าไหร่นะ 98 ได้ซ้ำมั้ง ใช่ปะ 99 โอเคครับผมประมาณนี้แล้วกันสำหรับคลิปนี้นะครับ ไม่น่าจะมีอะไรละ เพราะว่าแม่ง รู้งี้เอา PMC จบไปแล้ว ผมว่า MC แม่งตัวดีๆเยอะกว่า ผมก็ลืมนึกไปนะครับ ไปเล่นแม่ง 400 กว่านัด สลัดเอ้ย โอเคครับผม ไปละ